สวัสดีค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
วาบิซาบิ Original
มาแล้วสักที
เป็นซีรีส์เซาน้ำตาอีกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเป็นซีรีส์ฝั่งวาบิซาบิจะไม่มีความสดชื่นสดใจ
ใช่
เปิดมาภาพแรกวิธีหนึ่งเป็นครูฮาร์ทกำลังนอนร้องไห้แล้ว
นั่นปม
นั่น
ต้องมีปม
ตีกันทำไม
อ่ะอุ๊ย
อ่ะแล้วไงต่อ ชื่อเรื่องอะไรนะพี่กิม
Forever
Forever
Ever ever ever
ever เออ
Baby อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีชื่อไทยด้วยค่ะ เพราะรักนำทาง อ่าเอาเพราะรักนำทาง
ยังไง ครั้งที่แล้วก็เป็นสี่คน
ใช่
ที่เป็นตัวนายเอก แต่ว่ายังไม่ได้มีตัวพระเอก
ใช่ แล้ววันนี้เราจะได้เปิดตัวพระเอกเป็นทางการ
แต่ว่า
เขาก็รู้กันมานานแล้ว
เยอะอยู่นะพระเอกเป็นแบบในวงการ
ใช่
พี่รักเตอร์นะเตอร์ก็รักพี่ครับ
เห็นในฝันเหรอวะ
ผมเข้าไปในห้องเหรอหรือว่าผีหลอก
ไม่มีอะไรบุเมื่อปีก่อนรักครั้งแรกของผมจบลงด้วยการถูกทิ้ง
อ๋อเป็นรักครั้งแรก
โอ้ย
เป็นแบบหนุ่มวิศวะอย่างเงี้ยหรอ
ทั้งที่ผมพยายามลืมไปได้แล้ว แต่ต้องกลับมาเจอกันอีก
นิเทศเหรอ
หมอฮิวไปแต่งหน้าก่อนเลยค่ะ
หมอ
แต่งหน้าก่อน
ดีกรีไปถึงเดือนคณะแพทย์ทั้งหล่อ รวย เก่ง
พี่ขอจีบเตอร์นะครับ
คนนี้เลิศเตอร์
เขามาเขามาจีบเราเองนะ
แต่ทำไมมันมายุ่งกับผมอีกวะ ไม่
อ๋อกลับมาเหรอ
สีหมอ อ๋อนี่ไอสี
อ๋อเป็นเรื่องสี่หมอ
เหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยอะพี่หมอเท่
อุ้ย
เถื่อน
โอ้โห
เงินอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยล็อกเกอร์เหรออุ้ย
บิเวอร์บิเวอร์ยังไงอะ
พี่ว่าคู่ใครอ่ะ
ไม่เคยเห็น love scene บิเวอร์เลยอ่ะหมายถึงว่าแบบ
อ๋อเหรอว้ายเส้นที่เธอขีดไว้
อุ้ย
โอ้โห
พี่หมอเจ้าเสน่ห์เป็นที่หมายตาของหลายๆคน
เฮ้ยหมอแล้วเฮ้ย มึงเสือกเคี้ยอะไรวะ
เออ
พวกบาง
เฮ้ยไปไปกูไปกู
โอ้โหยก
ไปกู
ยกไง
โอ้โหแกงนี้โดน
สวัสดีครับผมนอตนอตนัชชานันท์
อย่าแย่งพูดดี
ขอกูพูดบ้างดิ
นอตนัชชานันท์
สวัสดีครับผมนอตนอตนัชชานันท์เรียนวิศวะไฟฟ้าปีหนึ่งผมเป็นคนง่ายๆสบายสบายๆไม่ซีเรียส
อ๋อนี่ก็เล่าเรื่องสอง
แล้วบ้านงานนี่หว่าไม่เอาไอ้หนุ่มเฮ้ยแต่ตอนเนี้ยผมโคตรซีเรียสเลยเพราะผมเป็นหนี้พี่หมอคนเนี้ย
โอ้
เป็นนี่อะไรอ่ะ
แม็กบาร์เหรอ
ใช่
ผมจะทำตามที่พี่บอกแล้วกันครับ แต่พี่ต้องยกเลิกดอกเบี้ยให้ผม
ถ้ากอดพี่อ่ะพี่ให้ห้าร้อย
แต่ผมติดหนี้พี่เป็นแสนเลยนะ
งั้นถ้าเป็นอย่างอื่นอ่ะ
<laughs> อยากเป็นนี่
ส่วนพี่หมอคนนี้
นี่
เป็นของปีสเตอร์ครับ
อืม
นิวทำอะไรอยู่ครับ
เกินเกินไป โอ้ อิจฉาคู่รักที่อยู่ในมอมากเลยอ่ะไม่มีเลย
ขอหาอะไรก็ไม่ได้ เสือกชื่อดาวตก
ก็ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นก็คงไม่มีใครเห็นดาวตกหรอก
อุ้ย
เอา
แล้วจะขออะไรคะ ขอเงินได้ไหมคะ <laughs> ขอเงินได้ไหม
พี่คือท้องฟ้าหนึ่งเดียวของผม ทั้งที่ผ่านมา
คู่นี้แบลกรุบอ่ะ
และต่อจากนี้ไป
มันจะยังไง
แต่ถ้าเป็นแฟนพี่ ยกหนี้ฟรีเลย
ว้าย
ดึงแน็กดึงแน็กไป คุณพี่
พี่ว่าอะไรทำให้เราได้มาเจอกันเหรอครับ
พี่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของเวลาและโอกาสครับ
นิวสิวัตรค่ะพามาเจอ
อันนี้คือที่ไหนอ่ะเชียงใหม่ปะ
Love is me, love is you, love is everywhere.
คู่นี้นะจะแบบ
แค่มีเธอจับมือกันเดินอยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรแค่มีเธอไม่กลัว Love is me and you, you and me, Love is everywhere.
Love is everywhere สมัยเราร้องแล้วมันดู พี่บอยสมบทปะ
ให้พี่บอยร้อง
บาสหัสนัท
Love is everywhere.
รักอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเหนือตกออกใต้เรื่องราวแบบพี่หมอสี่คนที่เป็นตัวท็อปมากๆแล้วก็มีอีกสี่คนที่เป็นคนช่างฝันว่าอยากจะได้ครอบครองแล้วก็ได้มาแต่ละคนอยากจะพูดอะไรเพราะว่าปากขยับ
มากคันปากมากหลังจะดูจบ
เออ
ฉันว่าเรื่องนี้ดูง่ายเรื่องนี้ดู happy ending ทั้งเรื่องแค่รู้ว่าเขาตามจีบกันแค่นั้นแหละแค่นั้น
รู้ได้ รู้เลย
รู้เลย
จะกลับไปดู pilot สิบสองเปอร์เซ็นต์
เป็นอย่างนี้เหมือนกัน อ๋อห้ามเดาเขาจะหลอกเหรอ
เคยดูไหมเคยดูไหม pilot
แต่ได้ข่าวว่าเรื่องนี้หลายคิวก็คงเอาคิวแค่ต้นๆมาตัด
อันนี้คือเขาถ่ายกันไปยังหรือว่ามันเป็นแค่แค่ pilot หรือเป็นแบบตัดจาก trailer มาดู
น่าจะเริ่มถ่ายแล้ว
อ๋อเหรอใช่ไหม
ใช่เพราะวันนั้นคุยบอกว่าหลังจากจบ วี อาร์ เขาก็เรื่องนี้ต่อเลยหมายถึงว่าออกกองติดกันเพราะมันไปไหล มันแบบไปยาว
วงในวงในอันนี้วงใน
ว้ายพูดได้ไหมเนี่ยไม่รู้ข่าวจริงมั้งเนี่ย <laughs> ก็ coming soon ก็ใกล้ๆตรงนี้แหละไม่งั้นเขาจะปล่อยมาให้ไงเรียกน้ำจิ้ม
ของเราก็มีนะครับบิ๊กซูดอะ
รอไปก่อนค่ะ
อ่ะแต่ว่ามันเหมือนถ่ายจริงแล้วกัน
เออ
เพราะว่าอันนี้เหมือนแบบหนังคุณภาพคือเหมือนจริงเลย
คือ mood and tone เห็นภาพชัดแล้วว่ามันเป็นเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับแบบสี่คู่นี้เนาะเออแบบต่างคนต่างแบบคนละ mood กันอะ
ใช่
อืมนี่ชอบคู่ไหนอะอยาก แบบหม่ำมีคู่ไหนตอนนี้
ฉันมีเวอร์กับต้นหลิว
คู่เด็ก
แต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็นมีอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเคมีสะดุดตีเอ้ยเคมีสะดุดใจ คือแม็กบาร์
อ่าลงอ่างเลยอ่ะ
เออ
เขาเป็นหนี้กันนะคุณ
ฉันชอบเป็นหนี้ เป็นนั่นเป็นนี่เป็นไปได้ทุกอย่างอ่ะ
แต่ชีวิตฉันฉันแบบว่าต้องปกปิดตลอดฉันชอบล็อกล็อกเกอร์
เขาชอบอะไรแบบนั้น
ฉันชอบกรีด ฉันอยากกรีดในเรื่องนี้
เออ
โอ้ยแต่ล็อกเกอร์ก็เป็นตำนานแหละเรื่องของ
ยังไงยังไง คิม
เฮ้ยแต่เขาเป็นนักอะไรอะทำไมมันถึงแบบว่า
นักรัก
มันถึงต้องมีล็อกเกอร์อะเป็นนักกีฬาปะอย่างนั้นอะหรอ
แต่จะเป็นนักบอล
ใครเป็นนักบอลเพราะว่า
เงินดิ
เอ้าเงินเป็นหมอไม่ใช่อ๋อหมอก็เป็น
หมอก็เป็นนักบอลได้ เป็นหมอไม่ได้แต่บอลไม่ได้
โฟกัสแค่หมอไงคู่คูหาทำจีบเขินจังเลยอะเฮ้ยอันนี้อยากให้เป็นจริง
เออ
อยากให้มีบ้าง
เหมือนคนในฝัน
ถูกแต่ไม่มี
แล้วคู่ของบีเวอร์กับต้นหลิวล่ะเกี่ยวกับอะไรเมื่อกี้ที่ดู
เจอกันในมอปะ
เจอกันมีมีการเจอกันใช่ไหม
กริบปะแบบน่ารักน่ารัก
เออเหมือนอยู่หอเดียวกันเป็นเดือนคณะพี่ปอนนี่คือเป็นเดือนคณะอืม
ครูฮานี่เป็นนิเทศปะเพราะว่ามันมีกล้อง
เนาะจากจักรวาลนิยายอ๋อแสดงว่าอันนี้คือเป็นนิยายสี่เล่มเหรอ
เอาเหรอ
สี่เล่มเกี่ยวกับหมอปะจากจักรวาลนิยายสี่หมอสุดฮิต
เนี้ยซีนเปิดตัว
ซีนเปิดตัวเลิศเลยแบบเดินมาเลยแบบ feel แบบพร้อมใส่พร้อมไปใส่เสื้อกาวโหแล้วเปิดตัวฉ่ำหรือเป็นนักว่ายน้ำวะคุณแม่
เออว่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมดูเป็นนักว่ายน้ำ มีความแบบ Easter egg เชือกป่านแล้วบีเวอร์กับต้นหลิวนี่คือเป็นอะไร
เป็นพี่กับน้องที่เป็นนี่ปะ
หรือต้นหลิวคือเป็นแบบนางไม้ป่า มีต้นไม้อยู่ในฝั่งขวา
ก็เลยต้นหลิว
ใช่ อาจาริยาทุกคนต้องหลบ
แต่ทุกคนอายุเท่ากันใช่ไหมหมายถึงว่าเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมเพราะพวกนั้นอะพวกนายเอกเป็นปีหนึ่งหมดเลย
แก๊งน้องในในมีชอบ เรื่องตบตีเบาๆอะไรอย่างนี้ โอ้โห
นี่เขาเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าก็เลยเป็นหนี้หรือยังไง
อ๋อก็คือที่เป็นหนี้คือทำร้านพังปะ
เฮ้ยมีคนอื่นเล่นด้วยนะ
มีน้องต่อเนี่ยน้องต่อเล่นเออแล้วแก๊งสองคนนี้ก็คือประจำ เรื่องตบตีไปถึงว่าเรื่องตีกันชาวบ้านแล้วเหมือนมันเล่าในมุมของ อันนี้เออสองคนก็คือครูฮาร์ดกับน้องบาร์ส
อืม
บาร์สแม็กเลิศไหมเคมีนี้
แม็กบาร์ส
บาร์สแม็ก
แม็กบาร์ส
ไม่เคยดูบาร์สแม็กหรอ ในดิสนีย์พลัสอะ
เออ้วนๆอะนะ
เออ
อันนั้นมันเบแม็ก
นี่
โอ้ยอันนี้ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ อันนี้อิจฉามากเลยนะถ้าฉันขายของอยู่ที่ตลาดเนี่ยฉันแบบ
ไปกินไข่
ไข่นกกระทา
จริง
เนี่ย
สู่ซีรีส์ที่ทำให้คุณหลงรัก
อันนี้ชื่อดาวตกแต่ไม่มาขออะไรได้
คือเป็นคนใจแข็งหรอขอแล้วไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
จะขออะไรอ่ะ
ขอจะขออะไรก่อนขออะไรก่อนจะขออะไร
ไม่ได้ขอเงินจะขออะไรอยากรู้แล้วจะออกไปไหน
เนี่ย
ดึง
ดึงไทยเลย แต่หมูก็มีกลิ่นความเหนืออันนี้ดูเหนือมาก แสดงว่าเขาไปถ่ายที่จริงมาแล้วปะคุณแม่
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์เด็ก โอ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยโอ้โหตรงนี้เลยเหรอ
อันนี้คือด้านใต้อะไรอ่ะ
เลิศ เลิศ อ่ะเป็นไงชอบไหม
ก็
อยากดูไหม
อยากดูดูคิดว่าดูง่ายคิดว่าน่าจะแบบ happy ending กับเรื่องนี้
อืม
enjoy ไม่มีโรคภัยไม่มีใครตายแน่นอน
รอดู
ถ้าไม่ไปเตะต่อยกันจนแบบมีเรื่องมีราวอะไรเงี้ยก็คงไม่ตายนะคะ
แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกหรอพี่นิวที่พี่นิวมาทำแนวนี้แต่ว่าไม่ทำแบบ ไม่ทำแนวแบบไอ้นี่แล้ว feel good ไม่ได้ไม่ได้ feel นั้นเลยอ่ะ
ถูกและตัวอย่างมันก็ออกมาแบบ feel good มาก
สุด
เชื่อว่าดูง่ายจริงๆสำหรับ
อ่ะ
เรื่อง
ฝากติดตามด้วยกับ Fourever You Project ของพี่นิววาบิซาบิ
พอพูดชื่อมามันจะแบบทำนองมันมา
วันนี้เราลาไปก่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครอยากดูเรื่องนี้ใครอยากให้เราทำ reaction เรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้
ได้เลย
ขอบคุณมากแกมมี่ที่ไปหล่อหลอมพี่นิว แล้วทำให้พี่นิวเปลี่ยนลายเส้น
กลับมา happy ending
ใช่
happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ